สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะมาเล่าประสบการณ์ดีๆนะคะ ให้ฟังเกี่ยวกับ การ เล่นยังไงให้น่ารักกับสายฝอนะคะ คือข้อคำเตือนอย่างหนึ่งที่อยากจะ เตือนสาวๆที่ เล่นเกินไปอ่ะ ฝรั่งชอบคนขี้เล่นชอบผู้หญิงขี้เล่น แต่ว่าอย่าเล่นเกินไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เห็นมากับตาเลยเมื่อคืน ไป บาร์หนึ่งแล้วมีเด็กเด็กที่เขาทำงานในนั้นเขา เรียงโต๊ะพูลเรียงลูกพูลให้ ลูกค้าเล่นนะ ซึ่งลูกค้าเนี่ยเขากำลังเล่นแบบว่า จริงจังอะนึกออกไหมเขากำลังเล่นกันแบบจริงจังอะแต่น้องอะ เล่นอยู่นั่นคือไม่ยอมวางลูกให้เสร็จนึกออกไหมไม่ยอมวางลูกให้เสร็จแล้วก็ วางลูกเสร็จแล้วก็ไม่ยอมแบบ ให้ลูกค้าเล่นจนแบบ เขาไม่ยอมมองหน้าลูกค้าว่าลูกค้า feel ไหนแล้วนึกออกไหมเขาไม่ได้สนุกอยู่ เขาก็มองเราก็มองไปที่ลูกค้าแล้วว่ามองเธอยังไง ลูกค้าก็เริ่มมองดูซิเมื่อไหร่มึงจะหยุด <laughs> เลยเห็นลูกค้าสายตานี้นะแต่ว่าในขณะที่นางยังเล่นอยู่เลยนางยังเต้นดึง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 ของนางนางไม่ได้สนใจไม่ได้มองแววตาลูกค้าเลยนี่ อย่าทำนะคะสำหรับน้องๆที่ทำงานในบาร์นะคะ อย่าเล่นเยอะเกินไป มันจะเกินความน่ารักนะคะ มันจะทำให้เสน่ห์ของเรานั้นหมดไป ความขี้เล่นน่ะดีค่ะ แต่ให้มันพอดีนะคะ อย่าให้มันเยอะนะ เตือนบางคนไม่รู้ตัว บางคนอาจจะเมาหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่พยายามควบคุมตัวเองให้ดี อย่าเล่นเยอะเกินไป มันจะทำให้เสน่ห์ของเราหมดไปนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะถามว่าการมีลูกล่อลูกชน การชวนคุย ลูกค้าคุยมันก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่เราจะดึงดูดลูกค้าใจลูกค้าได้นะคะ แล้วก็ อาจจะได้ นำพาซึ่งมาแฟนดีๆสักคนหนึ่งนะคะ ฝึก <coughs> เอาอย่างนี้ ลองไปหาหนังมาดู หนังฝรั่ง สักเรื่องหนึ่งแบบอาจจะเป็นแนวแบบ แนวออกชีวิตจริงชีวิตจริงหน่อยหนึ่งว่านางเอกในเรื่องน่ะเขาเป็นลักษณะนิสัยยังไง หรือถ้าเราเป็นสไตล์เซ็กซี่เราก็ไปหาหนังสไตล์เซ็กซี่มาแล้วดูนางเอกเขาสไตล์ยังไง คือความเป็นจริงอ่ะเขาก็ชอบ ไม่เกินสไตล์นางเอกหนังนางเอกในหนังหรอกฝรั่งอะนะ ถ้าเราเป็นสไตล์นั้นได้ก็มีโอกาสโดนนะคะ แต่งตัววางตัวหรืออะไรก็แล้วแต่ลองไปหา ศึกษาดูนะคะเผื่อที่เราจะได้ออกจากวงการนี้เร็วๆนะคะ ลองดูลองศึกษาดูนะ